เดือนครึ่งต่อจากนั้นครับ
คือแปลว่าจะจบแล้ว
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่ากลับกลายเป็นว่าอันเนี้ยจะขุดทุกอย่างขึ้นมาใหม่
ใกล้จบเต็มที
และจากแม่น้ำเจ้าพระยาจะกลายเป็นว่าจักรวาลแล้วฮะ
อืม
จากในแม่น้ำเจ้าพระเจ้าพระยาจะกลายว่าจักรวาลคือคนที่มีเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการคดีนี้จนกระทั่งไปถึงศาลเนี่ยจะโดนพี่อัดฟ้อง
อืม
แหลกลานเลยฮะจากในน้ำขึ้นมาบนบกครับหนุ่มปราจีนบุรีคนนี้ที่รายงานต่อไปเนี่ยชะตาขาดชะตาขาดคือขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดากลับกลายเป็นว่าโดนเก๋งเฉี่ยวชนล้มกลางถนนกระบะเฉี่ยวชนนะแล้วเก๋งมาทับซ้ำทับซ้ำเนี่ยเลือดกระหน่ำออกมาไส้ทะลักครับ สยองขวัญมาก
เนาะคือ
แต่คันที่ชนเฉี่ยวคันแรก
มันไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ทราบว่าทะเบียนอะไรด้วยซ้ำไปนะฮะ
อ๋อก็ต้องรอตรวจสอบดูนะคะว่ามีกล้องจากรถคันที่เขาลากร่างมาหรือเปล่า
ใช่
อืมอีกหนึ่งเหตุการณ์กลางเมืองเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นชนเหมือนกันนะคะเป็นนักศึกษาเตรียมสอบมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขนค่ะน้องๆเพิ่งอ่านหนังสือสอบเสร็จจากมหาวิทยาลัยพอกลับออกมาปั๊บซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาคนนึงขี่คนนึงซ้อนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน้องไปพุ่งชนท้ายรถเมล์ค่ะ
ฐานนี่แหละครับ
เออแล้วยืนเถียงกันหน้าจะเฉยเลยอ่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวจ่าเฉยลุกขึ้นมานะเดือดร้อนกันไปตามๆกันแต่เหตุการณ์นี้พี่ตำรวจก็น่ารักเกินไปห
โอ้ ค่ะ
น่อมแนมเกินไปหน่อยนะฮะบางครั้งบางทีควรจะดุเดือดดุดันก็กลายเป็นเรื่องหน่อมแนมครับพักครู่เดียวช่วงหน้าเรื่องผัวผัวเมียกลับมาอีกแล้วครับงานนี้เมียหลวงทะลวงคอนโดพอบุกเข้าไปร้องโอ้โหเลยผัวซุกกิ๊กที่เป็นระดับดาวติ๊กต็อกไว้ในห้อง
ทำไมอ่ะ โอ้โห
ไหนบอกไม่เป็นเมียน้อยเขาอ่ะ ฮะ กอดกันกลมเลย ไม่ก็พร้อมจ่ายไม่ใช่หรอ
จัดไปค่ะ พร้อมลุยทั้งคราบโคลน คราบเหงื่อ คราบเลือด แอฟไม่กลัว ใหม่ Breeze Excel พร้อม Smart Clean เทคโนโลยี ช่วยขจัดห้าคราบหนักซักยาก กลิ่นหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่ Breeze Excel
คุณเก่งมาก เราจะได้ย้ายโลกกันสักที
โลกร้อน
โลกใหม่
พี่ทำอะไร
มาหาโลกใหม่ไง
มันโลกหม่งโลกใหม่อะไรมันไม่มีแล้ว มีแต่แบบเนี้ย ดูดิ กลับโลกเถอะพี่ ดีที่สุดแล้ว พี่เห็นนี่ไหม นี่เมียผม รออยู่บนโลกแล้ว
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกพลังงานสะอาดมากขึ้น
เอามากันแล้วเลย พ่อจ๋า
ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอนเพื่อให้เราทุกคนมีความสุขที่ยั่งยืนไปด้วยกัน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละพอเริ่มมีผมขาวไงผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
โลชั่นหน้าหอมส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Comfort Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน สามสิบ วัน พิเศษคอมฟอร์ตลดแรงเกินต้านเพียง สิบห้า บาท รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกที่ต้องลอง
กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อว่าความใส่ใจมีได้มากกว่าในเล่มกรมธรรม์
สวัสดีครับ
แม่ ไปหาหมอกัน
เราจึงมีบริการเสริมนอกกรมธรรม์รถรับส่งไปกลับโรงพยาบาล
เสร็จงานแล้วไปรับนะแม่
กายภาพบำบัดที่บ้านและบริการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน บริการเสริมนอกกรมธรรม์จากกรุงเทพประกันชีวิตที่คิดจากความใส่ใจ กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบปีซ้อน ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ
เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับกลับมาช่วงนี้ดูเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยเตือนกันทุกวันแต่ก็ยังต้องเตือนนะเวลารถเนี่ยจะข้ามถนนหรือว่าจะเปลี่ยนเลนแม้กระทั่งจะตัดเลนไปเนี่ยจะต้องดูให้ดีนะครับว่าไอ้เลนนั้นเนี่ยทางตรงเขาไม่มีรถหรือมีในระยะที่ปลอดภัยแล้วครั้งนี้ครับถนนกว้างนี่เลยฮะสี่เลนมอเตอร์ไซค์ข้ามรวดเดียวเลยสี่เลนปรากฏรถตู้เข้ามาทางตรงเขาก็ไม่คิดว่าใครจะมาตัดหน้าระยะกระชั้นชิดแบบนี้นะครับสุดท้ายเบรกไม่ทันชนเข้าไปเต็มๆอาการสาหัสเลยครับ
นี้แดดแรงนะต่อให้เป็นหน้าหนาวแต่แดดแรงนะ
เออ
แรงจริง
แสบตาจริงนะคุณผู้ชม
ฮะ
อืม
อ่ะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องผัวเมียเอาจริงเราไม่อยากยุ่งแต่ว่าครั้งนี้เมียหลวงเขาขอทวงศักดิ์ศรีของเขาคืนและเขาก็มาร้องสื่อด้วยนะคะเพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่น่าจะจบกันได้ง่ายๆเมียหลวงคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมตามประสาผู้หญิงคนเป็นเมีย จี พี เอส ของเราเนี่ยแม่นพอๆกับ จี พี เอส ที่ติดรถนั่นแหละเธอระแคะระคายค่ะว่าผัวเนี่ยแอบไปมีเมียน้อยแล้วเธอก็ติดตามจนกระทั่งเธอนั้นรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นใครเป็นคนดังใน ติ๊กต็อก คนตามกว่า สามแสน
โอ้โฮ
เต้นยั่วแต่ละทีโอ้โหหนุ่มๆเนี่ยคอมเมนต์กันน้ำลายไหลเลยนะคะแล้วตัวเธอเองก็เลยตามไปชิดจนติดเปิดประตูห้องได้พอเข้าไปปั๊บเจอเขากำลังนอนกอดกันอยู่บนเตียงคุณคิดว่าเขาทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ